สวัสดีครับมาพบกับ Happy Gunpla กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ Happy Gunpla จะมานำเสนอการตัดเส้น นะครับ การตัดเส้น เป็นสีนะครับ เป็นสีโดยใช้สีนี่นะครับ สี sakura นะครับ เวลาเราตัดเส้นกันนี่เราก็จะใช้ ตัวนี้ใช่ไหม พาเนลลายสีดำนะ แต่อันนี้ถ้าเราจะอยากทำเป็นสีอื่นนะ แล้วก็ผมก็จะใช้สีนี้นะ sakura นะสี sakura ก็มีหลายสีนะมีหลายสีเพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะครับในแอปส้มนะ เราเตรียมสีแล้วนะก็เตรียม อุปกรณ์นะ มีดเดินลาย ขนาด 0.2 กับ 0.3 ก็ได้นะครับ แล้วก็ เตรียม นี่คัตเตอร์บัต เตรียมพู่กันเบอร์ 0แล้วก็จานสี แล้วก็อันนี้เลยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย นี่ x 20นะ x 20ด้วยนะนี่นะครับอุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะ เวลา นะมีดเดินลาย เวลาที่เราจะ ตัดเส้นใช้สี sakura นี่นะ ให้ ย้ำลายนะครับให้ย้ำลายทุกครั้งให้ย้ำลาย ที่เราจะตัดเส้นนะเพราะว่าเส้นมันจะได้ลึกนะครับ นี่นะให้ย้ำลายเส้นเขาเส้นไปหน่อยนะ ย้ำลายเส้นเดิมนะย้ำลายเส้นเดิมเพื่อที่จะให้เส้นมันลึกนะ นี่ย้ำลายไปก่อน นี่นะแล้วก็ย้ำลาย กดเส้นไปให้มันลึกกว่าเดิมนะ เพราะว่าลายเส้นเดิมๆมามันจะค่อนข้างตื้นนะครับ นี่แล้วก็ย้ำลายไป นี่นะย้ำลาย ให้เป็นร่อง นี่ย้ำลายให้มันลึกกว่าเดิมนะเพื่อที่เวลาเรา เอาสีใส่ไปจะได้เป็นร่องสีจะได้ อยู่ในร่องนะเวลาวิธีผสมสี อันนี้เลย นี่นะ เอาพู่กันมา เดี๋ยวซูม เดี๋ยวนะนี่นะเอาสีประมาณหยดหนึ่งนะ สีประมาณหยดหนึ่งใส่ไปนะ เอาใส่พอประมาณนะใส่พอประมาณเพื่อนๆก็ลองกะเอานะครับ นี่สีเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ มาผสมน้ำ ผสมน้ำก็จะใช้สลิงนะครับใช้สลิงผสมนะ ก็ผสมไปประมาณ2หยด ประมาณ2หยดนะเรียกว่าดูพอให้สีไม่ข้นมาก เนี่ยเราก็ผสมสีไป นี่นะ สีก็จะไม่ข้นมากนะผสมไปพอให้สีแบบเป็นเหมือนสีน้ำที่เราวาดรูปอ่ะให้ ให้สีเป็นน้ำแบบไม่ข้นมากนะครับ นี่นะ พอผสมสีเสร็จปุ๊บเราก็ เอาเส้นที่เราย้ำลายเมื่อสักครู่นะ เห็นเพื่อนเห็นไหม นี่นะเอาสีแต้ม แล้วก็สีแต้มนะ นี่นะเห็นไหมพอเห็นไหมครับ ก็สีแต้มนะเหมือนเราเอาเนื้อลายหยดอ่ะ นี่นะครับนี่นะครับ เอาสีแต้มแต้มในร่องนะค่อยๆแต้มไปนะนี่ค่อยแต้มไป ค่อยแต้มไปในร่องนะ ค่อยแต้มไป แล้วถ้าสีหมดแล้วก็จุ่มใหม่จุ่ม แล้ว แล้วเราก็ค่อยๆแต้ม นี่นะค่อยๆแต้มนะ ค่อยแต้มสีไปที่ร่อง นี่นะนี่แล้วสีเหลืองมาแล้ว ค่อยแต้มไปเรื่อย นี่ค่อยแต้มเดี๋ยวสีจะวิ่งเองนะเดี๋ยวสีจะวิ่งตามร่องเองนะครับนี่ได้แล้ว นี่เราก็รอให้แห้งนะ เราก็รอให้แห้ง อันนี้สีเหลืองนะเดี๋ยวจะตัด อีกสีหนึ่งนี่เป็นในแบบเป็นสีฟ้านี่ผมก็ทำไปข้างแล้วนะนี้สีเดี๋ยวจะตัดเป็นสีฟ้านะ เดี๋ยวล้างพวกกันก่อน ทำพู่กันก่อนนะ แล้วก็ ย้ำลายเหมือนเดิม นี่ย้ำลายเหมือนเดิมนะ ลายเดิมมาค่อนข้างตื้นนะเราก็ ย้ำลายให้ลึกไปหน่อย นี่นะครับย้ำลายให้มันลึกให้ลึกลงไปหน่อยนะ กดลงกดอุ้ยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวแก้ทีหลังแล้วค่อยกด นี่ แล้วก็ย้ำลายนะย้ำลายไป ของเดิมไปนะกดนิดไม่ต้องกดแรงนะกดให้พอ เราคิดว่าเส้นลึกพอประมาณแล้วนะ เพื่อที่เวลาเราลบสี ที่เกินมามันจะได้ไม่สีจะได้ไม่ออกนะนี่ ย้ำไปนี่ปึ๊บ ได้แล้ว แล้วก็มาผสมสีน้ำเงินเหมือนเดิม นี่นะครับ สีน้ำเงินก็ประมาณหยดหนึ่งนะ นี่ไม่ต้องเยอะสีไม่ต้องเยอะนะเอานิดเดียวพอแล้วก็มาผสมใหม่ เนี่ยกดน้ำสลิงออกประมาณ2หยดนะครับ นี่นะ1หยด2หยดพอ2หยดพอแล้วก็ผสม เหมือนเดิม ถ้าเกิดสีดูสี จางไปนะสีจางไปแล้วก็ เอาสีใส่ไปอีกสักหยดหนึ่งก็ได้นะ เพื่อที่เวลาตัดเส้นสีจะได้ไม่จางเกิน นี่นะครับ นี่คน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  พอสีเข้าที่แล้วแล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยว ตอนนี้สีจากพู่กันจะเยอะหน่อยนะแล้วก็เช็ด กระดาษ เช็ดหน่อยนะ แล้วก็เอาพู่กันจุ่มสี ทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิม นี่นะครับ ก็ไล่ ค่อยไล่สี ให้มาในร่องนะ นี่นะนี่นะ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่ไปเห็นไหมสีก็จะวิ่งมานิดมาหน่อยหนึ่งเหมือนเราเอาพันเนอร์ไลน์ หยอดนะค่อยๆแต้มค่อยแต้ม นี่ ได้แล้วสีฟ้านะ รอยแห้งนะรอยแห้ง เดี๋ยวรอสีแห้งก่อนนะแล้วเรามา เก็บสีอีกทีนึงนะครับ มาแล้วอันนี้ก็รอให้สีแห้งมานะครับนี่รอให้สีแห้งมานะ เห็นไหมเวลาเราเอาพู่กันหยอดสีก็จะเลยขอบมานิดนึงนะครับสีจะเลยขอบมานิดนึงเราก็ใช้ สำลีก็ใช้นี่นะครับ x 20ลบตามปกตินี่แหละนะ x 20ลบตามปกตินี่แหละเวลาจุ่ม x 20จุ่มไม่ต้องเยอะนะ พอให้ สำลีแตะโดน x 20ปุ๊บ เราก็ยกสำลีขึ้นอย่าจุ่มนานนะอย่าจุ่มนานปุ๊บเดี๋ยวมันจะเปลือง นี่ครับแล้วก็เช็ดมันหมาด เช็ด x 20กับกระดาษให้มันหมาดนะครับ มา เราจะเช็ดขอบกันเลยนี่จะเห็นไหมครับที่มันเลยออกมาเนาะ แล้วก็ไล่เช็ดนะค่อยๆไล่เช็ดก็เวลาเช็ดก็กดนิดนึงนะกดนิดนึงเดี๋ยวสีจะไม่ออก เนี่ยไล่เช็ดกดนิดนึง นี่ สาเหตุที่ผมให้ย้ำลายเพิ่มก็เวลาเราเอา x 20เช็ดไปเช็ดเก็บงานเนี่ย สีที่เราหยอดไปในเส้นเนี่ยจะได้ไม่ออกมานะเพราะสีมันจะอยู่ในร่องที่เรา ย้ำลายไป นี่เช็ดกันเลย นี่ นี่ไง โอ้โหจ้าบเลยอีกอันนึง นี่นะมาเช็ดขอบ เช็ดขอบก็เช็ดตามเส้นไปเลยนะเช็ดตามเส้นแล้วก็กดนิดนึงนะค่อยๆนี่นะเช็ดตามเส้นแล้วค่อยๆกด ค่อยๆกดไปนิดนึง ค่อยๆเช็ดไปตามเส้นนะ กดนิดนึงนะกดนิดนึงเดี๋ยวสีไม่ออกนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วนี่อยู่อีกนิดนึง นี่ เห็นไหมสีเหลือง เดี๋ยวเร่งแสงหน่อยเนาะ นี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่สีเหลือง พอเราเช็ดเสร็จแล้วนะเช็ดเสร็จแล้วเราก็เอา ตะไบโฟมด้านมันนะด้านมันด้านขัดมันนะขัดเก็บงานอีกทีนะครับ นี่นะขัดเก็บงานอีกทีนะ เพราะว่าเวลาเรา เอา x 20ทาไปไอ้ x 20เก็บงานน่ะชิ้นงานจะด่างนิดนึงแล้วก็ เก็บงานขัดเงาไป นี่ขัดเงาไปเลย นี่โอ้โห นี่ครับจ้าบไปเลยนี่ก็เก็บงาน ขัด ด้านมันขัด เป็นไง นี่นะเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะเดี๋ยวปรับกล้องก่อน นี่นะเส้นที่เราตัดนะเห็นไหม สีน้ำเงิน นี้เส้นที่ตัด สีเหลือง เป็นไงโดยใช้นี่ สี sakura นะ สี sakura โดยไม่ต้องไป เปลืองเงินซื้อประกันดั้ม marker นะแท่งละ100 กว่าบาทนี่ใช้วิธีประหยัด ตามสไตล์ Happy Gunpla สี sakura ก็อันละ10 กว่าบาท นี่นะครับ ให้ดูอีกทีนะชิ้นงาน เนี่ยสีน้ำเงิน นะครับจ้าบไปเลย นี่สีเหลืองนี่จ้าบไปเลยแล้วก็ มีตัดเส้นก่อนนั้น นี่นะครับนี่ นะ อันนี้จะเป็นปีกวิงนะที่ผมมาตัดเนี่ยจ้าบไปเลย โอเคครับ นี่ ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามี เทคนิคดีๆอะไรเดี๋ยวจะมา <coughs> นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชม อีกทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ เอารูปหัวใจก่อนเนาะกดแชร์นี่นะครับ ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ